ธุรกิจเครือข่ายตัวจริงอย่างอะโทมี่มีการเติบโตที่น่าจับตาตั้งแต่เปิดบริษัทมาเป็นเวลา13ปีไม่ใช่แค่การทาตลาดในประเทศแต่การมีตัวตนอย่างเปิดเผยในด้านความงามและสุขภาพก็ได้รับความสนใจเป็นอันดับต้นๆเช่นกันด้วยอาวุธในการส่งออกทั้งสินค้าที่คุณภาพดีและราคาที่จับต้องได้ทําให้สามารถขยายการเติบโตในต่างประเทศรายงานโดยคุณอีจีอันค่ะอะโทมี่ติดอันดับ10ของบริษัทขายตรงระดับโกลบอล นติตยสารแวดวงบริษัทขายตรงของอเมริกา Direct Selling News ระบุว่าอ t o มี c ติดอันดับ10ในลิสต์100ธุรกิจ g l o บ a l โดยยอดขายส่งออกกว่า54,000ล้านบาทเป็นครั้งแรกที่ได้ติดอันดับท็อป10ในโพลนี้ด้วยการยอมรับจากผู้บริโภคทั่วโลกเกี่ยวกับสินค้าที่ดึงดูดของอ t o มี c โดยยอดขายโกลบอลของ a t o มี c ปีที่แล้วคือ54,000ล้านบาทและได้รับการจดทะเบียนโดยยอดทั้งสิ้น8 7 0 0 0ล้านบาท ในปี2019อัทโทมี่ทำยอดขายได้ทั้งสิ้น47,400ล้านบาทปี2020 57,000ล้านบาทและแม้จะมีวิกฤตโควิด -19 ในช่วง2ปีที่ผ่านมาแต่เราก็ยังเติบโตถึง50%ด้วยการผลิตสินค้าภายใต้กลยุทธ์คุณภาพดีราคาย่อมเยาวเหมือนกันกับการผลิตในประเทศโดยเฉพาะสินค้าประเภทสุขภาพเฮโมฮิม oh และประเภทความงามแอปซูลต์เซลล์แอคทีฟสกินแคร์ที่เป็นสินค้าตัวเด่นของอัโทมี่แล้ว b s o ส u t e c e ซล Active s กินแค r e ได้ปลุกกระแสเคบิวตี้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยครีมนิวทริชั่นและล่าสุดในวงการเครื่องสำอางก็ได้รับรางวัลเชิดชูด้านเทคโนโลยีจากพระเจ้าเซจงมหาราชยิ่งกว่านั้นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเฮโมฮิมก็ทำการเติบโตอย่างต่อเนื่องมากที่สุดเป็นสินค้าขายดีตลอดการเจ็ปีซ้อนและปีที่แล้วยอดขายรวมทั้งในและต่างประเทศก็ทะลุไปกว่า1 1 0 0 0ล้านบาทเกิดเป็นสถิติใหม่อยู่ตลอดในทุกปี และปีนี้ก็มีแผนที่จะเพิ่มเติมสร้างกระแสเพื่อต่อยอดธุรกิจต่างประเทศขึ้นไปอีกปัจจุบันอโตมี่เปิดสาขาต่างประเทศแล้วกว่า24ประเทศในปีนี้ก็ได้เปิดสาขาใหม่เพิ่มขึ้นทั้งอุเบกิสถานมองโกลและบราซิลเป็นต้นและยิ่งไปกว่านั้นเรามีเป้าหมายจะเริ่มสร้างธุรกิจอโตกมี่ในทวีปยุโรปถึง27ประเทศภายในครึ่งปี2022โดยเริ่มต้นที่เยอรมันโดยเราได้มุ่งพากลยุทธ์กระจายสินค้าไปพร้อมทั้งพาสินค้าคุณภาพดีราคาจับต้องได้ไปบุกตลาด และสร้างแผนการตลาดที่เฉียบคมเพื่อจะดึงดูดชาวยุโรปอีกด้วยเราตั้งใจจะเริ่มต้นการทําธรุรกิจให้สําเร็จด้วยการเติมแต่งและเพิ่มกลยุทธ์สาหรับลุยตลาดยุโรปเพื่อให้เข้ากับวัฒนธรรมของยุโรปโดยเฉพาะและเรายังจะยึดหลักกลยุทธ์เดิมของอัลโทมี่ไว้ด้วยครับเราจะทุ่มเทพาฮีโร่โปรดักส์ของเราทั้งสองตัวไปตามเป้าหมายเรากาลังเตรียมตัวพาสินค้าทางด้านบิวตี้และเสริมอาหารเป็นปรุกกระแสเคคาเชอร์ ulture, และ,จะเจ้าสินค้าด้านอาหารเป็นปรุกกระแสเคฟู้ดอีกด้วยครับ เรากำลังจะโชว์ศักยภาพของธุรกิจเครือข่ายของเราในตลาดต่างประเทศด้วยสินค้าที่โดดเด่นและเฉียบคมของเราจากสำนักข่าวม o นิทูเดย์อีจีอันรายงานคะ่ะ